การพุทธแบบเซน วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ ยังคงเป็นการอ่านปริศนาธรรมหรือโกอานวลีธรรมเพื่อกระตุกจิตแบบเซนนะครับ หรือจะจะพูดให้มันเต็มก็คือเพื่อกระตุกจิตกระชากใจนะครับ ตามแบบชาวพุทธเซน ซึ่งก็ได้อ่านมาเป็นตอนๆ วันนี้ก็เป็นตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ต่อจากตอนที่ ยี่สิบ เมื่อวานนี้ตอนละ ห้า ข้อ วันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ข้อ หนึ่งร้อยสอง นะครับ วลีหรือปริศนาธรรมข้อที่ หนึ่งร้อยสอง ชื่อว่าจึงจะเรียกว่าเป็นผู้มีปัญญาญาณที่แท้ จึงจะเรียกว่าเป็นผู้มีปัญญาญาณที่แท้นะครับ คำสอนของชาวพุทธ นิกายเซน เน้นให้ทุกคน ประจักษ์แจ้งชัดต่อจิตเดิมแท้ของตนเอง แต่บางคนก็มิอาจเข้าใจหรือยอมรับได้ แม้ชาวพุทธเซนจะใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวด ที่จะอธิบายหลักธรรม นิกายฉับพลันหรือเซน ด้วยวิธีต่างๆถึงหมื่นวิธีก็ตาม แต่ก็ยากที่จะดึงจิตของพวกเขา ให้มองเห็นคำสอนที่แท้ของนิกายเซนได้ ทั้งๆที่พุทธภาวะหรือจิตพุทธะล้วนดำรงอยู่ ประจำจิตทุกๆของทุกๆคนอยู่แล้ว ดังนั้นจึงเพียงแต่รู้จักจิตพุทธะของเรา หรือพบพุทธภาวะภายในจิตเดิมแท้ของเราเท่านั้น จึงจะเรียกว่าเป็นผู้มีปัญญาที่แท้นะครับ นี่คือข้อที่หนึ่งร้อยสองที่ชื่อว่าจึงจะเรียก ว่าเป็นผู้มีปัญญาญาณที่แท้นะครับ เออก็คงจะไม่ต้องอธิบาย ให้รายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะครับ เพราะว่า ประโยคแต่ละประโยคก็กระชับ ลัดตัดตรงนะครับ เข้าใจไม่ยากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ขออ่านข้อที่ หนึ่งร้อยสามต่อไปเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งร้อยสามชื่อว่าผู้วิ่งไล่จับเงาจนหมดแรง ผู้วิ่งไล่จับเงาจนหมดแรง ผู้ที่มองไม่เห็นพุทธภาวะ พุทธะ ภายในจิตของตนเอง กลับใฝ่ฟ้าแสวงหาพุทธะจากสิ่งภายนอก เช่นเช่นผู้ที่เห็นหนทางแห่งความหลุดพ้น จากการช่วยเหลือของผู้อื่น ย่อมไม่อาจจะหลุดพ้นได้อย่างเด็ดขาด แม้ว่าผู้นั้นจะมุ่งแสวงหาด้วยความเพียรเพียงใด และแม้ว่าแม้ผู้อื่นจะช่วยแนะชี้แนะให้เขาเข้าใจเพียงใด พวกเขาก็มิอาจประสบความสำเร็จ แม้ชีวิตจวนเจียนจะสิ้นลมปราณก็ดี ในที่สุดพวกเขาก็อาจจะรู้สึกเสียใจว่า พวกเขาผิดพลาดตรง ที่ก่อนจะรู้สึกสำนึก จะรู้สำนึก พวกเขากลับวิ่งไล่จับเงาเสียจนหมดแรง ก็มิอาจฟ้าเงามาได้ดังประสงค์ เพราะจิตมืดบอดจึงทำให้พวกเขามัวแต่คลำฟ้าอยู่กับเงา จึงทำให้พวกเขามิอาจพบพุทธภาวะภายในจิตของเขา นี่คือข้อที่หนึ่งร้อยสามนะครับ ที่ชื่อว่า ผู้วิ่งไล่จับเงาจนหมดแรงนะครับ ผู้วิ่งไล่จับเงาจนหมดแรง ต่อไปข้อที่หนึ่งร้อยสี่ที่ชื่อว่า ไม่ควรมองหรือค้นหาความผิดของผู้อื่น ไม่ควรมองหรือค้นหาความผิดของผู้อื่นนะครับ มีเนื้อหาดังต่อไปนี้ ผู้ที่เดินมุ่งหน้า สู่พุทธภูมิในช่วงชีวิตปัจจุบัน ตามหนทางที่ไร้เส้นทางดังกล่าว ย่อมไม่มองหรือค้นหาความผิดใดๆของใคร เพราะหากเราพบความผิดของผู้อื่นจริง เราเองก็ตกอยู่ในความผิดนั้นด้วยเหมือนกัน ถ้าเรายึดติดในทิฏฐิหรือความเห็น ว่ามีบุคคลผู้กระทำผิดและกระทำถูก เราเองก็ตกอยู่ในความผิดนั้นเช่นกัน เมื่อผู้อื่นกระทำความผิด เราไม่จำเป็นต้องเอาใจใส่ พึงรู้ว่าถ้าเราค้นหาความผิดของผู้อื่น ในที่สุดก็จะเกิดความผิดขึ้นแก่เราเอง เอาแล้วเอานะครับ ผมก็คงไม่ต้องอธิบายไม่ต้องขยายความนะครับ เป็นภาษาพื้นๆเป็นภาษาง่ายๆนะครับไม่ควรมองหรือค้นหาความผิดของผู้อื่น ซึ่งก็เป็นคำสอนของชาวพุทธเถรวาทนะครับ ชาวพุทธเซนก็นำมาเป็นปริศนาธรรมนะครับเพื่อที่จะกระตุกจิตกระชากใจท่านให้ลุกโพลงโพล่งนะครับ แล้วก็ บรรลุถึงจิตเดิมแท้หรือจิตพุทธะหรือพุทธภาวะว่าปราศจากจิต พุทธะหรือพุทธภาวะใดๆนะครับ ต่อไปข้อที่หนึ่งร้อยห้า ปฏิบัติธรรมโดยไม่ต้องกระทำอะไร ตอนที่หนึ่งนะครับ ปฏิบัติธรรม โดยไม่ต้องกระทำอะไรนะครับตอนที่หนึ่ง ในการจะข้ามสังสารวัฏสู่ความเป็นพุทธะ อาจจะใช้เวลาอันแสนสั้น เช่นเช่นการปฏิบัติตนสู่ความเป็นพุทธะ อาจจะกินเวลา แวบเดียวเท่านั้น หมายถึง สามารถเข้าถึงพุทธภูมิ คือการบรรลุถึงจิตพุทธะอย่างฉับพลัน ดังนั้นจึงเพียงแต่รู้จักธรรมชาติแห่งจิตเดิมแท้ว่าเป็นธรรมชาติที่ปราศจากธรรมชาติ ซึ่งในธรรมชาตินี้ไม่มีทั้งตนเองและผู้อื่น ผู้ใดประจักษ์แจ้งเช่นนี้ ย่อมได้ชื่อว่าเป็นพุทธะองค์หนึ่งนะครับ นี่คือข้อที่หนึ่งร้อยห้า หรือข้อที่สี่สำหรับวันนี้นะครับ ชื่อว่าปฏิบัติธรรมโดยไม่ต้องทำอะไร ต่อไปข้อที่หนึ่งร้อยหก ยังคงเป็นหัวเดิมนะครับหัวเรื่องเดิมคือปฏิบัติธรรมโดยไม่ต้องกระทำอะไรตอนที่สองนะครับ เราต้องปฏิบัติโดยไม่ต้องกระทำสิ่งใดๆเพียงประจักษ์แจ้งในความเป็นพุทธะ ภายในจิตเดิมแท้ของเราเท่านั้น และไม่ต้องแสวงหาจิตเดิมแท้ในที่อื่น นอกจากในตัวตนที่ไร้ตัวตนของเราเอง ในขณะที่เราบังเกิดปัญญาญาณขึ้นในจิต สมาธิก็จะอุบัติขึ้นในจิตเช่นกัน สรุปว่าเมื่อใดมีสมาธิเมื่อนั้นก็เกิดปัญญา นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างสมาธิกับปัญญา นี่คือความสัมพันธ์ระหว่าง สมาธิกับปัญญาเชกเช่นเปลวไฟของตะเกียงและแสงสว่างของมัน ถ้าตะเกียงมีเปลวไฟก็จะมีแสงสว่าง ยามค่ำคืนถ้าไม่มีเปลวไฟเปลวไฟของตะเกียงมันก็มืด เปลวไฟของตะเกียงนั่นแหละคือสภาวะที่แท้ของ แสงสว่าง และแสงสว่างคือการแสดงออกของเปลวไฟของตะเกียงนะครับนี่คือการอุปมาอุปไมยการปฏิบัติธรรมโดยไม่ต้องทำอะไรนะครับ ขอย้ำนะครับ ในข้อที่หนึ่งร้อยหกอีกครั้งนะครับว่าการปฏิบัติธรรมโดยไม่ต้องทำอะไรตอนที่สองนะครับ เราต้องปฏิบัติโดยไม่ต้องกระทำสิ่งใดๆเพียงประจักษ์แจ้งในความเป็นพุทธะ เพียงประจักษ์แจ้งในความเป็นพุทธะนะครับ ภายในจิตเดิมแท้ของเราเท่านั้น และไม่ต้องแสวงหาจิตเดิมแท้ในที่อื่น นอกจากในตัวตนที่ไร้ตัวตนของเราเองขณะที่เราบังเกิดปัญญาญาณขึ้นในจิต สมาธิก็จะอุบัติขึ้นในจิตเช่นกัน สรุปว่าเมื่อใดมีสมาธิเมื่อนั้นก็เกิดปัญญานี่คือความสัมพันธ์ระหว่างสมาธิกับปัญญา เช่นเช่นเปลวไฟของตะเกียงและแสงสว่างของมัน ถ้าตะเกียงมีเปลวไฟก็มีแสงสว่าง ยามค่ำคืน ถ้าไม่มีเปลวไฟของตะเกียงมันก็มืด เปลวไฟของตะเกียงนั่นแหละ คือสภาวะที่แท้ของแสงสว่าง และแสงสว่างคือการแสดงออกของเปลวไฟของตะเกียง เอาละครับ ผมก็อ่านมาห้าข้อ จบลงในข้อที่หนึ่งร้อยหกปฏิบัติธรรมโดยไม่ต้องกระทำอะไรนะครับ เช่นเดิมนะครับ เมื่อท่านฟังแล้วเกิดข้อสงสัยข้อดีหรือต้องการแสดงความคิดความเห็น นะครับ จากสิ่งจากข้อความวลีหรือวลีที่ผมได้อ่านไปแล้ว ต้องการสอบถามข้อสงสัยหรือต้องการสนทนาธรรมหรือต้องการแสดง ญาณทัศนะของท่านโปรดติดต่อกับผมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับเอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอยุติเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ